โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาอยู่กันในแอปหาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารนะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับจะเป็นแอปเปิดใหม่นะครับ เป็นแอปสำหรับสายลงทุนนะครับ ซึ่งแอปนี้ก็มีแจกโบนัสเงินสด 100 บาทด้วยนะครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกตอนนี้นะครับ ก็จะได้รับเงินสด 100 บาทแบบผมเลย นี่แบบนี้เลย นะครับ ก็สำหรับเงินสด 100 บาทตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปใช้ซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เขาเปิดขายอยู่ในเว็บไซต์ได้นะครับ ซึ่งการลงทุนขั้นต่ำของแอปนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 350 บาทตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะซื้อตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆก็แค่เติมเงินเข้ามา 250 บาทเนาะ เพราะว่า เขามีแจกให้ฟรี 100 บาทอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองเติมดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ได้ในส่วนของเงินฟรีมาแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นถ้าใครที่สนใจนะ ผมจะทิ้งลิงก์ของเว็บนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็วิธีการสมัครเนี่ยค่อนข้างง่ายเนาะ แค่กรอกเบอร์มือถือนะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบแค่นั้นเลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆสมัครเสร็จเนี่ย ก็จะได้รับเงินฟรี 100 บาททันทีเลยนะครับ แล้วก็สำหรับ เมนูนะครับของเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ ในส่วนของหน้าโฮมก็จะมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกลงทุนนะครับ ก็จะมีอยู่หลายตัวนะ จะมีตัวที่ราคา 500 บาทนะครับ 500 บาทเนี่ยเราจะได้ปันผลนะครับอยู่ที่ วันละ 24 บาท นั่นหมายความว่าเว็บนี้เนี่ยจะคืนทุนประมาณ 20 กว่าวัน 20 วันนิดๆ ก็จะคืนทุน แล้วก็จะหลังจากนั้นก็จะกำไรนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 500 1,500 นะครับ 5,800 10,000 แล้วก็ 350 นะครับ ซึ่งตัวที่น่าสนใจสำหรับใครที่แบบ งบน้อยเนาะแบบ ไม่อยากเสี่ยงเยอะก็เป็นตัวด้านล่างตัวนี้ 350 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองดูด้วยนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดูเมนูกันก่อนนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่หลังจากเพื่อนๆทำการลงทุนซื้อผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย ก็มากดรับผลกำไรในเมนู Earning ตรงนี้ ต่อไปเป็นเมนู เปิดกล่องหีบนะครับ โดยการเปิดกล่องหีบเนี่ย เขาจะให้เรากรอก Secret Key นะครับ สำหรับ Secret Key ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกันเนาะว่าหาได้จากไหนนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกรอกตามผมได้เลยนะถ้าใครที่ดูคลิป วันนี้นะครับ ก็น่าจะกรอกตามกันได้อยู่ น่าจะยังไม่หมดอายุนะ ประมาณนี้ แล้วก็กดโอเคไป นี่ ปึ้งขึ้นมาแบบนี้เราก็จะได้รับเงินสดนะครับ ก็จะแรนดอมนะ เนี่ยเราสามารถ สามารถที่จะดูได้จากตรงนี้เห็นปะก็จะ random นะครับได้คนละ2บาท3บาทอะไรประมาณนี้ โดยในส่วนของโค้ดนะครับผมหามาจากไหนเนาะก็ให้เพื่อนไปเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะนี่กลุ่มไลน์กลุ่มนี้เลยในกลุ่มนะครับจะมีแอดมินเนี่ยเขามาโพสต์โค้ดให้นะซึ่งช่วงเวลาเนี่ยก็ ไม่ได้แน่นอนนะครับผมแต่ก็ในแต่ละวันเนี่ยจะมีโค้ดมาให้อย่างแน่นอนอันนี้ก็เป็น รายได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมกลุ่มไลน์แล้วก็ไปหาโค้ดมากรอกรับเงินฟรีได้นะครับต่อไปเมนูแชร์ตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะใครที่สายเชิญเพื่อนก็คัดลอก QR code ตรงนี้ไปแนะนำต่อได้เลยนะครับ แล้วก็หน้านี้เนาะก็จะมี การฝากการถอนนะนี่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูการฝากนี่กดไปการฝากเงินนะครับขั้นต่ำอยู่ที่200บาทเป็นการฝากผ่าน QR code นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกจำนวนที่เราจะฝากได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการถอนเงินนะซึ่งการถอนเงินก็จะต้องกรอก ในส่วนของชื่อแล้วก็หมายเลขบัญชีตามปกติตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปถอนอีกทีนะครับน่าจะใช้เวลาสักพักเลยกว่าจะถอนได้เนาะเพราะว่าเว็บนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่150บาทนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเรามาลงทุนกันแล้วกันเนาะ ผมจะเติมเข้ามาเท่าไหร่ละมัน350มีอยู่100ผมก็จะเติมมา250นะครับ ผมก็จะกรอก250แบบนี้ โอเคแล้วผมก็กด Recharge Now รหัส QR code จะ ใช้ได้เพียงครั้งเดียวขั้นต่ำในการฝากคือ200โอเคเรากดตกลงไป นะครับเขาก็จะเจน QR code มาให้ประมาณนี้ นะครับทีนี้เราก็แคปหน้าจอเลย ปึ๊บแล้วเราก็เอาไปเติมในแอปธนาคารนะครับเงินมันก็จะเข้ามาให้ออโต้นะครับ โอเคครับก็ตอนนี้เงินเข้ามาแล้วนะหลังจากที่เติมไปสักพักหนึ่งเลย นะครับก็ สำหรับใครเนาะที่เติมเงินแล้วรู้สึกว่า มันค่อนข้างนานนะก็สามารถที่จะทักหาแอดมินในกลุ่มนี้ได้อย่าลืมไปเข้ากลุ่มนี้ด้วยนะเวลามีปัญหาการฝากการถอนจะได้สอบถามกับแอดมินเขาได้นะครับโอเคทีนี้ผมเติมมาแล้วผมก็จะซื้ออันนี้นะ350บาท โอเคกดซื้อไปเลย เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราซื้อนะครับมันก็จะมาอยู่ในหมวด earning นะครับเขาก็จะเขียนรายละเอียดไว้คร่าวๆประมาณนี้เลยนะว่า รายได้ต่อชั่วโมงเท่าไหร่ รายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับราคาอุปกรณ์เท่าไหร่เนาะก็อุปกรณ์ที่ลงไปมัน350นะตลอดอายุขัยเนี่ยมันจะทำรายได้ให้เราอยู่ที่900บาทนะครับโดยในแต่ละวัน จ่ายให้เราอยู่ที่วันละ15บาทประมาณนี้ก็ประมาณ10วันนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวถอนให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าเว็บนี้มันถอนขั้นต่ำ150นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะเผื่อเพื่อนคนไหนที่สนใจนะเป็นสายลงทุนก็ลองศึกษารายละเอียดได้จากคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ